แล้วน่าจะเสียชีวิตมานานหรือยังคะ
น่าจะมาประมาณ 2-3 วันครับ
อ๋อค่ะค่ะแล้วคนที่พบเขาขึ้นไปทำอะไรอะคะ
อ๋ออาคารนี้เขาเอาไว้สำหรับนักถ่ายรูปครับที่จะมาถ่ายข้างบนอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมคือหมายถึงว่าก็คือคนนอกเนี่ยเข้าออกพื้นที่ได้ไม่ได้มีการปิดกั้นทางขึ้นเลยเหรอคะ
ก็คือเข้าได้ครับคือแต่ต้องเสียค่ามันมีเจ้าหน้าที่ดูแลตึกอยู่นี้ตึกตรงนี้อยู่ครับเพราะว่าข้างบนตึกจะมีด่านฟ้าประมาณ 4-5 ชั้นครับ
อ๋อ
ก็คือมีด่านฟ้าสำหรับถ่ายรูปวิวรอบด้านได้
เพราะฉะนั้นก็คือใครที่จะขึ้นมาถ่ายภาพก็ต้องจ่ายค่าผ่านอย่างนั้นเหมือนค่าผ่านขึ้นตึก
ครับผม ใช่ครับ
อืมค่ะค่ะแล้วจากสภาพศพที่คุณปิยวัฒน์เห็นเนี่ยเป็นยังไงอะคะ
ก็คือ ตอนนี้ ผมอยู่ข้างล่างครับกำลังเดินขึ้นสนับสนุนที่เกิดเหตุข้างบนครับคือตอนนี้ชุดแรกขึ้นไม่ถึงแล้ว
โอ้โห
ผมกำลังเดินตามขึ้นไปครับ
แล้ว คือ ทั้งหมด50ชั้นเนี่ยก็คือขึ้นได้ด้วยการเดินเท้าอย่างเดียวเท่านั้นเลย
ใช่ครับก็คือไม่มีลิฟต์ไม่มีอะไรเลยครับเป็นบันไดื
อ ม
ครับผม
ค่ะอันนี้เป็นสน.
ยานนาวาครับ
ยานนาวานะคะ
ครับผม
ค่ะแล้วรอบแรกที่คุณปิยวัฒน์มานี่คือรอบแรกตอนนั้นประมาณกี่โมงอะคะ
รอบที่ผมมาทุ่มครึ่งครับทุ่ม 30 นาที
รอบแรกคือทุ่ม30 นาทีแต่ว่าคือตอนที่เดินนี่คือเดินตั้งแต่ชั้น30
ครับผม ถึง39ครับ
30ถึง39ที่ไปค้น
ครับใช่ครับ
แล้วแต่ละชั้นเนี่ยค่ะพื้นที่มันกว้างมากไหมคะ
ก็คือพื้นที่กว้างไหมก็กว้างครับอาคารนี้กว้างครับ
อืม ก็คือเหมือนกับเดินเดินรอบนึงเนี่ยถึงเหงื่อซึมไหมคะเดินรอบนึงชั้นหนึ่งเนี่ย
ก็ซึมอยู่ครับ
พอได้อยู่เลยนะคะ
ครับผม
แล้วก็คือค้นหา30ถึง39เพราะตอนแรกรับแจ้งว่าอยู่ประมาณ30กว่า
ใช่ครับ
อ๋อแล้วพอคนที่เขาเห็นเขามาถึงนี่เขายังไงคะเขาเดินขึ้นไปถึงชั้นไหนอะคะ
ก็คือ เขาไปถ่ายรูปครับคือเขาลงมาเรื่อยๆเขาบอกว่าชั้นนี้น่าถ่ายรูป ชั้นนี้น่าถ่ายรูปเขาก็เลยเดินไป ระเบียงอีกฝั่งหนึ่งมันจะอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาเขาเลยเดินไปครับ
อ๋อ ค่ะค่ะ
ทีนี้เขาบอกว่าเขาหันไปทางซ้ายเขาไปเจอศพผูกคอผู้เสียชีวิตผูกคออยู่ในห้อง เขาก็เลยวิ่งลงมา
อ๋อ อืม
เขาเลยติดต่อ ผู้เกี่ยวข้องแต่ว่าไม่มีใครสนใจเขาเขาก็เลยติดต่อไปที่เรื่อยๆจนมีคนสนใจเขาขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย
อืมค่ะ
ก็เลยพวกผมก็เลยมาตรวจสอบดูครับ
ค่ะค่ะเพราะว่าเขาก็แจ้งมาจสร้อยด้วยเหมือนกันค่ะคุณปิยวัฒน์นะคะแล้วก็คือแล้วตกลงจุดที่พบเนี่ยคือตรงที่บอกนั่นคือ
ใช่ครับ
เขาไปผูกเชือกกับอะไรอะคะขื่อหรืออะไรคะ
เป็นคานปูนนะครับเป็นห้องน้ำกำลังก่อสร้างครับ
อ๋อ คานปูนนะคะ
ครับผม
อืมก็ตอนนี้ก็คือต้องถ้าอย่างนั้นตามขั้นตอนแล้วถ้าเจอลักษณะแบบนี้ต้องรอพิสูจน์หลักฐานไหมคะ
แล้วแต่ร้อยเวรนะครับผม
อ๋อค่ะค่ะ
แล้วแต่เจ้าหน้าที่อะครับ
แล้วตำรวจถึงหรือยังอะคะไม่ถึงไหม
มีสายตรวจอยู่แล้วครับ
สายตรวจมาแล้วนะคะ
ครับผม
ยังไงต้องขอบคุณมากเลยคุณปิยวัฒน์ที่เล่าให้ฟังนะคะค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผม ครับ
ก็เดี๋ยวยังไงรายละเอียดคงต้องรอติดตามเพิ่มเติมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะคุณผู้ฟังคือ ย้อนกลับไปเนี่ยนะคะเป็นเหตุที่ แจ้งมาตั้งแต่ประมาณสัก 18:30 น.นะคะรับแจ้งมานะคะผู้แจ้งเนี่ยบอกว่าขึ้นไปบนตึกที่ว่านี้นะคะสาทรยูนิคทาวเวอร์นะคะ ซึ่งเป็นอาคารที่อยู่ตรงข้ามกับวัดยานนาวานะคะเขาบอกว่ามีทั้งหมดด้วยกันเนี่ย50ชั้นนะคะแล้วก็ขึ้นไปถ่ายภาพนะคะขึ้นไปถ่ายภาพด้านบนนะคะตอนแรกเนี่ยก็คือตอนที่จสร้อยรับแจ้งมาเนี่ยนะคะก็คือผู้แจ้งเนี่ยบอกว่า คือไม่แน่ใจว่าชั้นไหนบอกว่าประมาณน่าจะ30ต้นๆนะคะก็คือบอกว่าหันมาแล้วก็เห็นเป็น ผู้เสียชีวิตนะคะผูกคอเสียชีวิตอยู่นะคะก็ตกใจก็เลยวิ่งลงมาข้างล่างแล้วก็มาบอกกับทางเจ้าที่ ก็ ไม่ได้รับความร่วมมือนะคะก็แจ้งมา ที่จสร้อยทีนี้พอเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบอย่างที่ทางคุณปิยวัฒน์เล่าให้ฟังนะคะเดี๋ยวไปคุยกับคุณณัฐวัฒน์นิดนึง คุณณัฐวัฒน์สวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
คุณณัฐวัฒน์ตอนนี้คุณณัฐวัฒน์อยู่ตรงไหนคะเนี่ย
ผมอยู่บนตึก สาทรยูนิคทาวเวอร์ไม่บอกชื่อตึกไม่บอกไปแล้ว
ตอนนี้คืออยู่ชั้นไหนอยู่ชั้นที่เจอไหม
ผมอยู่ในตึกนะฮะชั้น 43 ฮะ
ค่ะทีนี้คุณณัฐวัฒน์คงต้องรบกวนเล่าออกอากาศอีกสักครั้งหนึ่งเถอะค่ะว่าวันนี้เกิดอะไรขึ้นแล้วไปทำอะไรยังไงถึงไปเจอเหตุนี้เข้าอะค่ะ
ผม ชอบถ่ายรูปครับผม
ค่ะ
แล้วพอดีว่าผมเห็นว่า ที่นี่มันสวยดีผมก็เลยมาฮะ
ค่ะ
ผมมาตอนเช้าเพื่อมาถ่ายรูปวิวรอบๆตึกวิวในตึกอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อ๋อ อ๋อมาตั้งแต่เช้าแล้วเหรอคะอันนี้
ใช่ครับผมแล้ว ถ่ายรูปก็ถ่ายจนเสร็จนะฮะ
ค่ะ
แล้วผมก็กำลังจะกลับทีนี้พอมันเสร็จงานใช่ไหม
ค่ะ
ผมกำลังจะกลับ ผมก็เลยเดินเล่นเลยเดินเล่นทั้งตึกอ่ะเดินหาทุกห้องอะไรอย่างเงี้ยครับผม
คือจะได้มีมุมหรืออาจจะมี location ที่มันเป็นมุมภาพที่แตกต่างไป
ใช่ฮะใช่ฮะผมก็เลยเดินมันทั้งตึกเลยคือทุก
อืม
ทุกชั้นทุกห้องอะฮะผมก็เลยสำรวจหมดเลยอะไรเงี้ยครับ
ค่ะค่ะอันนี้คือมาคนเดียวหรือเปล่าคะเนี่ย
แล้วก็อย่างที่เจอครับผม
อ๋อแล้วนี่คือมาคนเดียวด้วย
<laughs> คนเดียวครับผม
อ๋อแล้วตอนที่เจอนี่คือยังไงอะคะเรากำลังถ่ายรูปอยู่แล้วหันไปเห็นพอดีหรือว่ากำลังสำรวจอยู่แล้วเจออะคะ
กำลังสำรวจคือห้องเนี่ยมันจะมี ห้องสี่เหลี่ยมใช่ไหมฮะถ้าเข้ามาซ้ายมือมันจะเจอห้องน้ำเลย
ค่ะ อืมขึ้นมาจากบันได
เราก็ต้องดูห้องน้ำก่อนให้ห้องน้ำมันเป็นยังไงมันมีมุมอะไรมั่งอะไรเงี้ย
อ๋อค่ะ
ครับผมก็เต็มเต็มเลยฮะพังงะเลยคือพังงะ
อื ม
<laughs> นิ่งไปแล้วก็ ลงไปข้างล่างเลยฮะ
แล้วทีนี้พอลงไปแล้วเจอใครบ้างเขาบอกว่ามีเจ้าหน้าที่ดูแลตึกด้วยใช่ไหมคะ
ตอนนี้มีฮะตอนนี้ก็คือแบบว่าที่แรกโทรหากันไม่เจอครับผม
ค่ะ
ก็เลยต้องนั่งรถมาจากบ้านนะฮะโอ้โหมา
อืม
ไกลเหมือนกันน่ะ
ที่บอกบ้านอยู่ศาลายาใช่ไหมคะเนี้ย
คือ ใช่ฮะใช่ฮะคือผมกลัวว่าเอ้ยจะพูดเท็จอะไรหรือเปล่าผมบอกว่าผมเห็นจริงๆอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยต้องมาเองอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม
แล้วมันก็เจอ
แล้วพอมาถึงนี่เดินหาอยู่นานไหมคะ
อะไรนะฮะ
มาถึงตึกแล้วเนี่ยใช้เวลาเดินหาอยู่นานไหมคะ
ก็ไล่ตั้งแต่ข้างล่างอะชั้น26กว่าฮะ
ตั้งแต่26ขึ้นไป
ใช่ก็จนมาถึงชั้นเนี้ยฮะชั้น43เนี่ยฮะ
43นี่แหละนะคะ
ฮะฮะ
โอ้ก็คือสรุปว่าเหตุที่เจอเนี่ยคือเจอตั้งแต่เช้าแต่ว่าคือพอหลายคนมาตรวจสอบแล้วก็หากันไม่เจอคุณณัฐวัฒน์ก็เลยต้องมาอีกรอบหนึ่ง
ฮะก็ตอนนี้ก็ร อตำรวจรออะไรอย่างเงี้ยพิสูจน์หลักฐานอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ค่ะค่ะเพราะว่าคุณณัฐวัฒน์แจ้งมาที่จสร้อยนี่คือก็มืดแล้วเหมือนกันประมาณสัก 6:30 ทุ่มหนึ่งใช่ไหมคะ อ่ะแล้วตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่เขาให้ทำยังไงอยู่บ้างอะคะ คุณณัฐวัฒน์คะ สัญญาณหลุดไปนะคะก็เป็นเรื่องราวตาม